สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย โอ้โห อุ้ยแม่น้องอาเนยบักของเครืออีหยัง ตอนนี้ก็สิมาเบิ่งมาส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยก็สิมาเฮ็ดสวนใส่พ่อไหญ่จ่อย จักแม่จื้นสิปลูกไปซังแล้วเนาะ เสียมมีอันเดียวนะพ่อ แดดมาเมาพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
ปลูกบักพริก ผักบั่วหัวหอมนี่แหละ
มากันบักแตงนำก็ได้เนาะ พอได้กิน อ้าย เพิ่นจะขุดนั่นนี่เอง
แทกก่อน จะไปเด้อ เชือกอะไรไปเลย แทกก่อน
ต้องใส่เสียมเหล็กใหญ่พี่น้องเอ้ย
เสียมเหล็กมันดินแข็ง
โอ้ มดแดงไฟ มดแดงไฟกะหลาย มดแดงไฟหลายเด้อพ่อ
แม่ลูกกูไปเล่นเลย ไปใส่นอนหลับ เสียมบอกนั่น มีอันเดียวน่ะบอก
ซื้อมาใส่มา
เสียมตรงนั้นขุดครับ โอ๊ย ได้
ป้ามดแดงไฟหลาย มันจะหลายทีนี้
หมดไปได้หัวหอม เฮ้ย
ทีมงานสร้างก็กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กลับไปเฮ็ดนาแซง
ที่เขาบ่ซอยเนาะ
พอได้ของเขาสั่ง
เออคันได้ก็หามันดี เพาะใส่งามๆจะฝังง่าย เออดินแห้งแห้งแล้ว
มันแดดแล้วมันแดด มาพี่สาวมา
มันแข็งก็ วิทย์นั่นนี่แหละวิทย์นั่นนี่ก็อ่อนที่สองมัน
พอแดดไปอยู่พุลูก เล่นน้ำมาดูไอ้ผู้ ไปไปไป
เอาเดี๋ยวเตียงไปไป
ไปแม่ ไปแม่น้อย อย่าเห็นละ
ปล่อยปล่อย
สบายดีปะลุง เนย
ไปดิแม่ลุง
เอาไหมลูกเอาไหม เด้ย แดดแดดกับซาหัวแตกกับ เห็ดหยังกับเห็ดน้ำ มันน้องเนยไปขุดซอยพญาจอยกันไปเนาะ อย่าเฮ็ดลายอย่าเฮ็ด ผมแม่จะขุดต่ออีกนั่น
เข้าไปออกมา แต่มาหอมแท้นะ
ผมไปอยู่โฮมบูกับพญายมาแล้วนะ แรงจะขุดต่ออีกพอ
เอาไปพูดเองหรอก ซื้อสายยางน่ะมาต่อ ต่อก็จะมันมาถึงป่ะ อย่าลงลาอย่า ระวังอย่ามองพอจะโคตรจะมอง ออกกันเลย นี่จะโซ่เด้อนี่เด้อ นี่เด้อ
ฮอนแดดอีลาไปอยู่โฮมปุ่น มันบ่ปลูกก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน้ากันมันได้ขุดได้ปลูก เขาบ่ได้ซื้อเขาเนาะ
โอ้
พอได้อยู่ได้กิน สิไปซื้อกินก็บ่ไหวได้ ถ้าตัวเองเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป มาอะไรอะมา มาพี่
ออกออกออก มันแดด มันแดด
สบายดีป้าลุง สองมือลูก สองมือ
แจ้งก็จะให้นะ
อานุย อานุย มื้อนี้เนยอยู่นำแม่ มื้อนี้นะลูกเนาะ <laughs> อ้าว พ่อเนย สะดินกับลุงเพิ่นคือเก่าพี่น้อง ความคืบหน้าหาก็เอาดินเข้า <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง
อย่างเลย
สบายดีป้าลุงยัง ให้ลูก สบายดีป้าลุงยัง เด้อ นี่
สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันนี่
<laughs>
ไปหาก็ฮอดซำนี่พี่น้อง
เล่นขี้ดินบ่
จนช่างไอ้บ้านไอ้ดงขมื่นมาป้าแล้วยังบ่แล้วอยู่
<laughs> เอาดินเข้าบ่
คนดินเข้าอีก
เอามา
เอ้ย
ก็ได้เอาเข่าเนี่ย
ขอบใจเด้อ
เอารถละ 50 บาท คนให้อยู่
คนไหนสาย
เพื่อนหลังนั้น
บ่เล่นเราบ่ได้เอาดินเข้าได้
เข่าที่ได้
ใช้รถแล้วหนาๆ ทรายมันเป็น 10 รถแล้ว
ต้องเอาดินเข้าอีกบ่
เข่าอีก
อ๋อ
ให้มันแซมกัน ลุง
โอ้ย ลุงเอาเข่าจนมันจะถ่วมคาน
อันนี้ก็เอามาใส่อีกด้านนี้แถวนี้ของพ่อเขายังบ่ได้เอาน้ำใส่
เอ้ย ก็ใส่มันเหลือไว้อยู่แล้วนี่
ใส่เพียงคานรถ
แม่นแม่น
น้ำมันยุบลงซั่น
เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ใส่มือข้าง
ซ้ำเหือแห้งเฮา
คนเองพี่น้องบ่แม่นมีรถจ้ามันก็ซ่าแบบนี้แหละ แต่ไวก็บ่ไวแหละพี่น้องเอ้ย
งูใส่ลูก บ่มีงูดอก เห็นขี้กระเดือนว่างูบ่จัก ใส่ละโยน่ะ ใส่โยน่ะ
ขี้กระเดือนหมดจ้ะ
เห็นขี้กระเดือนแล้วฮะ
ไข่เดือน ไข่เดือน
ฮะ เก็บสาย อ๋อเก็บโยไปแน่
มีทำอะไร
เออ
มีทำอะไรแม่
ดินทรายให้หน้าเนาะ มันอาจจะมาแจะที่บ่โคโลเคเลเนาะ
มันยังชุ่มอยู่เลย
แม่น
ยังมีน้ำอยู่เนาะแจกไว้อยู่
แม่น
เอาของเจ้าก่อนนะฮะ คนไหนเอาโยกเลย
<laughs> พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพักควรนะก็สิขอลาเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยได้เพียงเด้อสบายดี
บ๊ายบาย